สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นิกรน้อยลำเพลิน Official นะคะ วันนี้มาชมน้องอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์
หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ พ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ มองเห็นธงพ่อหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บอกขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลงเท้าใส่เจียสาว ผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน ป๊าด FC คือหลายแต่พ่อมื้อนี้
หลายตัว เพิ่นมาแต่เว็นๆ พุ่นวันนี้เป็นงานระดับอำเภอเลยครับหนึ่งอำเภอหนึ่งผลิตภัณฑ์ ได้ยินข่าวว่าเฉพาะบัตรแข็งนี่โอ้หลายพันแล้วครับ วันนี้พี่น้องมากันแต่เว็นเลยครับ โอ้ย
อีหยังอ่ะอีหยังก็แม่
กินเหล้ายี่ห้อนี้มันคือเมากว่าบ้านกว่าเมืองใช่ไหม
คนหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้
คือเมาก่อนหมอลำเนาะบาดนี้ อยู่สอดแจ้งวะเนาะวันนี้แม่ข่อย
โอ้เอาผ้าห่มมาพร้อม
สอดแจ้งเตรียมผ้าห่มมาพร้อม
นอนจักหน่อยนี่นอน สอดแจ้งนี่มันเป็นอย่างนี้นอน
นอนเฝ้าหมอลำ
นอน โอเคเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับอีกไม่นานเกินรอ 21 นาฬิกาคือเวลาทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะสร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆคืนนี้ครับเดินในเข้ามาแล้วครับเรายังมีเครื่องดื่มคู่ควบคู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยมีเกมให้เล่นครับผมสอบถามได้ที่บูธของพวกเราครับมีกติกามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสอบถามได้ครับวันนี้เรามาให้กับแฟนๆครับได้สัมผัสกันครับไม่ว่าจะเป็นเกมสนุกสนานครับเล่นกันได้เลยครับทางด้านเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับวันนี้เดินทางควบคู่มาพร้อมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพลงใหม่ล่ะอาจารย์เพิ่น ทุกโน้ตทวนโน้ตนิดนึง
เป็นเพลงใหม่
ค่ะ
ครับเพลงที่ลงใหม่
เรายังไม่เคยเล่น
ถ้า เรายังไม่เคยเล่นไง
ที่นี่เป็นที่แรก
ที่นี่เป็นที่แรกและก็ครั้งแรกที่เรามา
ครั้งแรกเลย
ดีใจมากเลยที่ FC มาเป็นกำลังใจกันมากมายขนาดนี้ครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครับในโอกาสต่อๆไป ครับผมคงมีโอกาสครับได้มาสร้างสรรค์ให้กับพี่น้อง สำหรับความสนุกสนาน
ทางที่ยังว่างอยู่เด้อจ้าเด้ออย่าไปอังอย่าไปอังกันทางคุณเด้อ
ยับเข้ามามุมทางนี้ฟังทั้งพี่ก็ว่างได้ลูกทั้งพี่ก็ยังว่างนะลำโพงฟังพี่ก็ยังว่างอยู่ครับพี่น้อง
อยู่หน้าบูธ M150 ก็ยังว่างอยู่นะคะพ่อ
บูธ M150 ก็ยังว่างเลยครับ
บุญละพ่อแม่ MC จ้านะ เสือเหลืองๆนั่นเด้อจ้าเด้อ
ไม่ยังอ่ะ
บูธ M100
อ๋อบูธ M100 ครับผม คันพี่น้องเต็มแล้วบูธ M100 เลือกให้ก็ได้เข้ามาหลายๆครับผมเข้ามาเลยครับผมมาแล้วก็อย่าลืมแวะที่บูธของ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับมื้อนี้เดินทางควบคู่กันมาหาพี่หาน้องครับ
มาแม่พอยศ
เอากระตื่น
เอาตื่น
เอา
ทักทายพี่น้องนะครับทางอำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัด
ใช่ สี
สีเกตค่ะ
ศรีสะเกษมีจักอำเภอเอาขันมาจากของเป็นคนจังหวัดศรีเกษเอา
จากอำเภอละแม่
นะ
อันแม่พ่อแม่เด้หนูถามว่า
จังหวัด
ศรีสะเกษมันมีจากอำเภอจ้า
I am มือตึ๊บ
22 22หมดเนี่ย
22 22อำเภออันนี้22อำเภอ22วันนี้คนละ
เอาพี่น้องอยู่ไพ่รอบนอกเด้อครับตอนนี้ครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับข้างๆก็ยังว่างครับผมข้างๆนี้ยังว่างอยู่ครับผม สำหรับ FC ครับผมที่ อยากถ่ายรูปรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องร้องเพลงก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้น้องอยู่กับ FC ได้ถ่ายรูปกับ FC ครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับอีกหนึ่งศิลปิน
มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากทีมงานผู้จัดนะครับ
เชิญครับ
อันนี้ผมจะอ่านตามที่เขียนมานะครับเอาผมยิงอ่านหลักเพราะอ่านไม่ออก
อยากก็อ่าน
เพื่อนเขียนงานผม ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับน้องนันทยาบุตรตะเคียนนะครับเก็บกระเป๋าได้นะครับเก็บกระเป๋าได้บอกว่าแล้วเขียนต่อมาบอกว่าของนางสาวนพมาศวงศาเนานะครับให้ไปรับอยู่ที่ด้านข้างนะครับอยู่ที่ประตูทางเข้านะครับถ้าเจ้าของนะครับน่าจะเป็นของคุณนพมาศนะครับที่หายนะครับน้องนันทยาเป็นคนเก็บได้แม่นบ่ลูก
คุณนพมาศอยู่ไหม มาติดต่อกับน้องด้วย
เอาไปที่ประตูทางเข้านะครับขอบคุณพี่น้องที่มาตะเวนในมือนี้เอาครับ
ว่าจะไหนเอาคนมาถ่ายพี่น้อง
หากอายสงสารแต่หน้าของน้องไทย หากอายที่สุดแต่ว่าน้องคนเฮ็ดบ่ลอสเปคน้องฮักยิ้มตาฮักจมูกบ่คมแต่น้องยอมทำใจปลงเมื่อมีคนอยู่ในใจ เป็นเกียรติน้องฮักที่ได้หูจักในนามเธอชอบคิดฮอดตลอดแต่ฮักเขาเป็นไป บ่ได้ ฮักอยู่แต่ว่าหนูมีคนทางไกลต้องขอโทษอ้ายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูบ่มีผัวแล้วมันก็แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าถ้ามันผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาจากกันซา เกินไป แต่จังไม่มีโอกาสคุณละเด้อจังมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ต้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอ อายบ่ต้องฝืนจากนี้ว่ายืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้ว ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาฮักอายหลายค่ะแต่วันทางอาทิตย์เวลาโชคดีนะที่รักจ๋าเขาจากกันจากเกินไป ก็จะไม่มีโอกาสคุณละเธอจะมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนจากนี้เขายืนผิดคนละหมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้ว
ค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ